ศาลพิพากษาตามยอมวันที่อะไรครับวันที่ 28 โอเคครับแล้วไง
28 กุมภาครับ
ค่ะ
ต่อครับ
แล้วก็คนค้ำก็มาโอนที่โอนทางให้หลาน
หลานของคุณเทพหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
อืม
อ๋อมาโอนที่ให้หลานของคุณเทพถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
โอนที่ให้หลานเมื่อวันที่14 มีนา
14 มีนาครับ
ครับ แล้วก็เราจะ แล้วตอนนี้โดนฟ้องเรื่อง โกงเจ้าหนี้ครับผม
เดี๋ยวคุณเทพเป็นผู้ค้ำหรือคุณเทพเป็นคนฟ้องผู้ค้ำครับ
เป็นคนฟ้องครับผม
เขาเป็นคนฟ้องคนค้ำถูกไหมครับและคราวนี้ตัวผู้ค้ำเนี่ยไปโอน
ครับ ครับ
ผมงงนิดหนึ่งนะคือแปลว่าวันที่28เนี่ยศาลจับไก่เกลี่ยถูกไหมครับ
ครับไกลเกลี่ย
แล้วก็ศาลพิพากษาตามยอมไปแล้วต่อมาวันที่14เดือนมีนาในปีเดียวกันเนี่ยถัดกันไม่กี่วันเนี่ย
ครับ ครับ
คนค้ำก็ไปโอนที่ตรงนี้ให้กับหลานของคุณเทพถูกไหมฮะ
ครับผม
ครับโอนให้กับ
แล้วก็เขาทำยอม
ครับ
แล้วก็ทำยอมกันแล้วก็เขาขอผ่อน ไม่น้อยกว่า 2,000 บาท
ครับ
ค่ะ
แล้วก็เขาก็หยุดส่ง
ครับ
แล้วก็เลยโอเคฟ้อง
อืม
คราวนี้คุณเทพก็ไปฟ้องคนค้ำอีกในฐานโกงเจ้าหนี้ถูกไหมครับ
ดำเนิน
ฮัลโหล
ครับผม
ใช่ไหมครับแล้วคำถามคุณเทพคืออะไรครับ
ครับ ก็ตอนนี้เขา สู้คดีครับผม
ค่ะ
ครับ
ก็ มี ก็เรามีทางที่จะได้เงินนะครับผม
อืมมีทางที่จะได้เงินคืนหรือเปล่าค่ะ
แล้วคุณเทพไปฟ้องเขาโกงเจ้าหนี้ยังไงครับเขามีพฤติกรรมในการโกงเจ้าหนี้ยังไงครับ
คือเขาโอนที่ให้กันเมื่อวันที่14 มีนาคม
54 มีนาไหนคุณเทพบอกว่าโอนให้หลานคุณเทพโอนให้ใครกันแน่ครับโอนให้หลานของผู้ค้ำหรือ
คือคนค้ำใช่ครับโอนให้หลานของคู่ค้ำครับผม
อ๋อก็เห็นคุณเทพบอกว่าโอนให้หลานตัวเองโอนให้หลานผู้ค้ำถูกไหมครับ
ครับผม
โอเค
อืม ค่ะ
โอเคครับถ้าโอนให้หลานผู้ค้ำ ครับแล้วในสัญญายอมเขาระบุไว้ว่าไงครับ
ก็ จำเลยทั้งสองร่วมกันหรือแทนกันครับ
จำเลยทั้งสองร่วมกันหรือแทนกันในการผ่อนชำระ
ครับ
เดือนละ 2,000 ถูกไหมครับ
ครับ
พอผ่อนชำระเดือนละ 2,000 แล้วเขามีกำหนดไหมว่าจะต้องโอนที่ผืนนี้ให้กับทางคุณเทพ
ก็เขาขอส่ง4 ปีครับผม
ค่ะ
ไม่ใช่คำถามที่ผมถามคุณเทพคือ นอกจากที่ระบุผ่อนเดือนละ 2,000 แล้วมีเงื่อนไขอย่างอื่นอีกไหมครับ
อืม
เปล่าครับไม่มีครับ
อ๋อไม่มีค่ะ
มีแค่ผ่อนเงินอย่างเดียวถูกไหมครับ
ครับผม
โอเคในกรณีนี้คุณเทพฟ้องโกงเจ้าหนี้ถามว่าฟ้องได้ไหมครับฟ้องได้แต่โอกาสว่าจะผิดโกงเจ้าหนี้นั้นหรือไม่เนี่ยผมว่าลำบาก
อืม
เพราะการที่เขาผ่อนเขาตกลงว่าจะขอผ่อนเดือน 2,000 เขาไม่ได้สัญญาว่าจะโอนที่เนี่ยให้กับคุณเทพ
ครับ
อืมค่ะ
งั้นการที่เขาโอนที่เนี่ยผมมองว่าเขาไม่ได้มีความผิดฐานโกงเจ้าหนี้อย่างใด
อืม
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าตอนที่คุณเทพไปทำสัญญายอมนั้นเนี่ย ระบุ เงื่อนไขเนี่ยไม่รัดกุมต้องนำเรียนเนี่ย
ครับ
อืม
ก็เกิดช่องว่าง สิ่งที่คุณเทพจะทำได้ก็คือ เอาคำพิพากษาตามยอมเนี่ยไปบังคับทรัพย์สินของ ผู้ค้ำว่าผู้ค้ำเขามีทรัพย์สินอะไรเหลืออยู่ไหม
ค่ะ
นะครับถ้าเขาไม่มีทรัพย์สินเหลืออะไรอยู่เลย ก็เข้าไปดำเนินการขอเพิกถอน
ก็คือ
การโอนที่เขาโอนให้กับลูกหลานเขาเรียกไปเพิกถอนนิติกรรมได้
อืม
ครับ
อืม
ได้
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ตรงนั้นขอเพิกถอนนิติกรรมได้ครับแต่ถ้าคุณเทพไปฟ้องกงเจ้าหนี้เนี่ยผมมองว่าตอนนี้เนี่ยมันยัง ค่อนข้างเสี่ยงการที่จะฟ้องกงเจ้าหนี้เนี่ยคุณเทพต้องไปเช็คดูแล้วว่าเขาไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลืออยู่เลย
ครับ
อืม
พอไม่มีทรัพย์สินอะไรเหลืออยู่เลยเนี่ยคุณเทพสามารถฟ้องเขากงเจ้าหนี้ได้เพราะเขาเจตนาที่โอนทรัพย์หนี
ครับ
แต่ถ้าคุณเทพไปฟ้องตอนนี้ แล้วคุณเทพเบิกความยังครับ
เบิกแล้วครับ
อืม
คุณเทพอาจจะโดนเขาสวนกับข้อหาเบิกความเท็จนะฮะหรือฟ้องเท็จนะครับ
ครับ
เพราะ
อืม
คล้ายกับว่าเมื่อ
ว่า
เขามีเจตนาเมื่อวันที่28เนี่ยคำพิพากษาปณีประนอมกัน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็วันที่14มีนาเพียงห่างกันแค่14วัน
ครับ
เขาก็ไปโอนที่ยักย้ายถ่ายเทหนี
นะผมอธิบายคุณเทพนี้ครับว่า
อืม ค่ะ
ถ้าตัวผู้ค้ำเนี่ยเขาพิสูจน์ได้ว่าเขามีทรัพย์สินตัวอื่นอีก เขาก็มีสิทธิ์ที่ยักย้ายถ่ายเทนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อืม
แต่เขามีที่ดินแปลงเดียวครับ
อืมที่ดู
เขามีที่ดินแปลงเดียวแต่ถ้าเกิดเขาสามารถผ่อนชำระได้เขาก็ไม่ผิดนะครับ
ค่ะ
ครับ
อืม
นะคือผมแนะนำนี้ว่าให้กลับไปดูให้ดีเพราะว่าการที่ก่อนจะฟ้องคดีอาญาใครอย่างเช่นโกงเจ้าหนี้สิทธิ์เราฟ้องได้ครับ
ค่ะ
แต่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ชัดก่อนว่าเขาไม่สามารถจ่าย
เขาโกงจริงหรือเปล่าอืม
แล้วเขาไม่มีทรัพย์สินอื่นใดที่จะมาชำระให้กับเราแล้วเราได้มีการทวงถามแล้วเขายังพยายามเบี้ยวเนี่ยโอเคอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
มันมีหลักฐานอันเชื่อได้ว่า
ครับ
ผมกลัวอย่างเดียวก็คือทางผู้ค้ำเองเนี่ยเขาก็จะสวนหมัดมาสร้างความยุ่งยากให้คุณเทพ
อืม ค่ะ
เขาคือเขาเบี้ยวครับผมตอนนั้นเขาเบี้ยวอย่างเดียว
อืม เขาเบี้ยว ที่บอกว่าจะจ่าย2,000ก็คือไม่จ่ายเลยเหรอคะ
ไม่จ่ายมา5 เดือนนึงครับ
อ๋อเขาไม่จ่ายเลยอะค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
เขาไม่
จ่ายมา5 เดือนนอกนั้นไม่จ่ายเลยแล้วก็พอปีใหม่มาก็เข้ามาอีก
อืม
4,000 อะไรครับ
อืมค่ะ
ครับ
ก็คือ
จ่ายมา5 เดือนแล้วหลังจากนั้นไม่จ่ายเลยก็ตรงนี้คือต้องทำอย่างเงี้ยเขาก็ยังทำตามสัญญามาแต่เขาก็เพียงแค่ผิดสัญญาไม่จ่ายค่า
ค่ะ อืม
เดือนละ 2,000
แต่คำพิพากษานั้น
ค่ะ
ว่า ถ้าจำเลยทั้งสองผิดนัดงวดใดงวดหนึ่งให้ถือว่าผิดนัดในส่วนที่เหลือทั้งหมด
ถูกต้องครับ
อืม
ถูกต้องครับ
และให้ออกหักออกจากเงินจำนวนเท่านี้เท่านี้อะไร
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็
แล้วก็สามารถบังคับให้โจทก์บังคับคดีได้ทันที
ถูกต้องครับโจทก์บังคับคดีได้ถูกต้องครับคราวนี้โจทก์ถามต่อไปว่าโจทก์ได้ไปบังคับคดีได้ไปเรียกว่าไปสืบทรัพย์สินของผู้ค้ำว่าผู้ค้ำมีทรัพย์สินตัวอื่นใดที่พอจะชำระหรือไม่ถ้าผมเป็นผู้ค้ำนะครับเพียงแค่พิสูจน์ว่าผมมีทรัพย์สินหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่สามารถชำระหนี้ได้ทั้งหมดเนี่ย
อืม ค่ะ
คุณเทพเหนื่อยแล้วนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ พอดีเขาคือทางผมก็ไปสืบทราบเมื่อวันที่7 ธันวาคม
ค่ะ
เขาก็โอนที่ให้กันเมื่อวันที่14 มีนาคมหลังคำพิพากษา
อืม
จำยอมกันวัน
ครับ
ที่28
ครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับ ก็ลองดูก่อนครับว่าการดำเนินคดีโกงเจ้าหนี้นี้จะเป็นยังไงแต่ผม บอกว่าน่าจะจับเข่าคุย กับทางผู้ค้ำเพราะผมกลัวว่าคุณเทพจะอาจจะมีโอกาสโดนเขาสวนกลับได้เหมือนกัน
ครับ
อืมนะ
ก็
นะครับ
คะ
คนทำเขาไม่คุยเลยครับ
ครับ
อืมค่ะ
ครับดังนั้นผม
คนค้ำเขาจ้างทนายสู้ความครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ของคุณเทพแจ้งความไปหรือไงฮะหรือจ้างทนายสู้ครับ
ก็จ้างทนายว่าความให้ครับผม
อืมค่ะ
อืม
แต่ว่าคนค้ำเขา จ้างทนายสู้ครับผม
อืมค่ะ
ครับ ครับ
แล้วสามารถทำอะไรได้ไหมมั่งไหมคะอาจารย์
ตอนนี้คือสิ่งที่ผมแนะนำครับก็คือก็คงจะต้องปล่อยไปตาม
อืม
process ของคดีเพราะคุณเทพได้ดำเนินการไปแล้วแต่จริงๆผมไม่แนะนำให้ฟ้องกงเจ้าหนี้เลย
อืม ค่ะ อืมค่ะ
น่าจะไปบังคับตาม สัญญายอมตัวเดิมก่อนพอบังคับตามสัญญายอมตัวเดิมเสร็จแล้วเขาไม่มีความสามารถในการให้
ค่ะ
ค่อยไปดำเนินการต่อ
อืม
เพราะการที่เหมือนเรารัดขั้นตอนเกิดเขาพิสูจน์ได้ว่าเขามีเงินพอที่จะชำระ
ค่ะ
เราเหนื่อยแล้วครับเนี่ย
อืมนะคะแต่ตอนนี้ก็คือทำอะไรไม่ได้
ตอนนี้ทำไม่ได้ก็คือต้องรอดูแล้วให้ทนายเขาแก้ต่างครับถ้ามีปัญหาเพิ่มเติมก็โทรเข้ามาที่รายการได้ครับเดี๋ยวเรามา
อืม
คือว่า
นะคะคุณเทพ
ช่วยกันครับ
คนกู้นี่เขาไม่ส่งไม่มีทรัพย์สินเขาก็เลย
ค่ะ อืม
นั่นคนค้ำครับผม
ค่ะ
ครับถูกต้องครับ
ค่ะนะคะคุณเทพคะ
ครับ
ในเมื่อเรื่องดำเนินไปแล้วก็ให้ดำเนินไปก่อนอืม
ก็ให้มันเดินไปตาม process ก่อนนะครับถ้าติดขัดยังไงก็โทรเข้ามาในรายการแล้วกันครับคุณเทพครับ
ครับ ครับผม ครับผม
นะคะคุณเทพขอบคุณมากค่ะ
ครับผม ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะนะคะก็
ครับสวัสดีครับ
หมดเวลาแล้วนะคะ
เวลาเร็วจริงๆครับคุณปุ้ย
เวลาเร็วมากค่ะยิ่งมีสายจากทางบ้านโทรเข้ามาด้วยนะคะเรื่องแรงงานก็สรุปนิดหน่อยนะคะก็คือเราสามารถที่จะฟ้องร้องได้ถึง3ก้อนเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ครับ ลูกจ้างสามารถฟ้องได้3ก้อนแล้วนายจ้างก็พึงระวังฮะ3ก้อนที่เขาฟ้องท่านแน่ก็คือ
อืม อืมค่ะ
1สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหรือเราเรียกว่าค่าตกใจ
ค่ะ
ตัวที่2เราเรียกว่าค่าชดเชย
อืม
นะครับตามระยะเวลาที่
ค่ะ
ลูกจ้างได้ทำงานกับเราต้องจ่ายสูงสุดถึง300วัน
อืม อืมนะคะ
บวกกับค่าตกใจเป็น เบ็ดเสร็จก็11เดือน
อืม
นอกจากนั้นยังมีค่า
ค่ะ
เราเรียกว่าค่าเสียหายอันเกิดจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมหลักให้ดูง่ายๆฮะถ้านายจ้างเลิกโดยถูกกฎหมายไม่ต้องจ่ายแต่ถ้านายจ้างเลิกโดยไม่ถูกกฎหมายต้องจ่ายความเสียหายอันเกิดจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม
อืมค่ะ อืม นะคะอันนี้ก็เป็นหลักพื้นฐานเบื้องต้นเลยนะคะสำหรับแรงงานที่ถูกเลิกจ้างโดยไม่เป็นธรรมด้วยนะคะแต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการตีฆ้องร้องป่าวนะคะสามารถพบกับรายการนี้ได้ทุกวันนะคะตั้งแต่เวลา
นะครับ ครับ ครับครับคุณปุ้ยครับ
11 นาฬิกาจนถึงเที่ยงเลยส่วนวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะ